รายการค้าวันที่ สิบเจ็ด มกรา รับวางบิลจากเจ้าหนี้ เข้าที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ กด Workflow เลือกใบวางบิล พี แอล กดโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่ม เลขที่อ้างอิงค่ะ แอล ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เปลี่ยนวันที่ค่ะ สิบเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ ผู้ขายรหัสใส่จุดกด Enter ค่ะ เอส หนึ่ง กดเลือกค่ะ เลขที่อ้างอิงใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก บี ไอ ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ กด No ค่ะ